เฮ้ย บีสอง ว่า นายรู้ไหมโควิดคืออะไร เชื้อโรคปะผิดโควิดคือขนมปังที่ทำจากธัญพืชขนมปังโควิดนั่นมันโฮวิดเอาใหม่เอาใหม่จริงๆแล้วโควิดคืออาชีพเริ่มต้นในแร็กนาร็อกหรืออาชีพโควิดนั่นมันโนวิดมามากูมีอีกเยอะมึงยังไม่จบอีกเหรอรู้ไหมโควิดคืออะไรกูไม่รู้โว้ยโควิดคือเลือดทำไมวะเพราะว่ารับบริจาคโควิดนั่นมันโลหิตกูต่อนะมึงสงสารกูเถอะโควิดคือมึงไม่ฟังกูเลยใช่ไหมเพลงที่เป็กออฟไอร้องเพลงไหนวะฉันมันก็แค่คนโควิดบอกเขาฉันโควิดนั่นมันโทรผิดนั่นมันยังจริงๆแล้วอ่ะโควิดเป็นห้างเว้ยนั่นมันอะไรวะคิดไม่ออกห้างโลติดนั่นมันโลตัส